โดนก๊อปสินค้าจนได้
Mimi's Plan น่าจะเป็นเจ้าแรก ๆ ในไทย ที่ทำปฏิทินตั้งโต๊ะที่ใช้เป็น planner ได้ วางแผนเขียนได้ทุกหน้า โดยเฉพาะหน้าบันทึกสถิติที่ไม่เหมือนใครแน่ ๆ เพราะมิมี่ออกแบบจากที่ตัวเองเขียนมาหลายปี เป็นคนแรกที่ใส่ลงปฏิทินตั้งโต๊ะ ที่เสียใจคือคนทำเป็นลูกค้าเรามาก่อน ใช้สมุด Joy Journal ของเราด้วย แม้เขาจะเขียนว่าตั้งใจออกแบบปฏิทินมาใช้เอง แต่ลองเทียบหน้าต่อหน้าดูนะคะ ตัวอย่างการใช้ยังเขียนคล้ายกันเลย ถ้าชอบดีไซน์เราจริง ๆ ก็ขอราคาส่งได้ เรายินดีอยู่แล้ว แต่มาทำคล้ายๆ แล้วบอกออกแบบเองแบบนี้ คนที่ไม่เคยเห็นปฏิทินเราอาจจะเข้าใจผิดว่าเราลอกเขาแทนได้
มิมี่ไม่เคยห้ามเลย ถ้าใครเอาไปใช้เขียนส่วนตัว เรามีกลุ่มบันทึกนักจดเอาไว้แชร์ไอเดียการจดบันทึกด้วยซ้ำ แต่ถ้าเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์ เราจะดำเนินการทางกฎหมาย แม้ว่าเราจะเป็นบริษัทเล็ก ๆ แต่จะไม่ปล่อยผ่านแน่นอนค่ะ
ทั้งนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าน่ารักที่คอยเป็นหูเป็นตา และส่งเบาะแสมาให้ Mimi Plan นะคะ
การทำร้านปฏิทิน planner ที่หลักๆ ใช้ปีละครั้งมันค่อนข้างยากนะคะ แต่เราก็อยู่มาได้หลายปีเพราะทุกคนเลย รู้สึกโชคดีมากๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุน Mimi Plan มาตลอดนะคะ